สวัสดีจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องป้าแป๋วคนบ้านสวนจ้า วันนี้ป้าแป๋วจะนำทุกคนไปดูต้นไม้ผสมผสานที่ป้าแป๋วปลูกไว้เนาะ ผสมผสานจริงๆ มีทุกสิ่งทุกแนว <laughs> ดอกแคสีแดงกำลังออกดอก วันก่อนก็เก็บไปต้มจิ้ม ตรงนี้มีมะม่วงสีม่วงอีกนี่ มะม่วงสีม่วง ลูกใหญ่นะนี่ นี่มือป้าแป๋วนะนี่ นี่มือป้า ลูกใหญ่คันฮึบดูก่อนดู อันนี้ดอกแคสีขาว แคสีขาว มีตำลึงอยู่บนยอดแคด้วย ดูเลมอน อันนี้ต้นเลมอน เลมอนนู้นลูก อันนี้ข้างมันหักนะนี่เนาะ ไม่ได้ชวนคุณลุงมาทำข้างมันอีก ต้นนี้ก็สีม่วง มะม่วงนี่ อันนู้นต้นว่า โอ้นี่ ลูกอันแนวนี่น่ารักเนาะ นาน มันปูเอาไว้กินยอด อันนี้ต้นมะม่วงหิมพานต์ แต่ต้นนี้ป้าแป๋วปลูกไว้กินยอด นี่ ปลูกไว้กินยอดมัน เอาไว้จิ้มลาบจิ้มน้ำพริก โอ้ น่าสงสารบักเลมอนของฉันเด้ นาน สุกอีกแล้วสองลูก เก็บก่อน อึ๊บ เก็บเลมอนสดๆจ้ะ อันนี้กำลังแทงยอดต้นเกาลัด เดี๋ยววันหลังออกดอกอย่างสวยเลยเด้เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูเนาะ ต้นนี้ ต้นนี้มะลิกำลังออกดอกตูมเต็มเลย อันนี้มะลิซ่อนกำลังออกดอกตูม คอยดูเถอะ อีกสองวันหอมฟุ้งเต็มไปหมด ทองหลางกำลังรัดยอด ต้นลิ้นฟ้านี่เขาตัดทิ้งแล้วทิ้งอีกนะนี่ก็รัดอยู่นั่นเนี่ย ว้าวว้าวว้าวจ้า ดอกแก้วมังกร แต่ก่อนปลูกเป็นไร่เด็ดๆเดี๋ยวนี้มีสองสามต้นแล้วแก้วมังกร ดอกแก้วมังกรสวยเนาะ สวยเขาจะบานตอนกลางคืน ตอนเดี๋ยวเนี่ยพอแดดออกสักพักเขาก็ฮุบละ ดอกนี่ก็เริ่มฮุบแล้วนี่ ดอกสวยมากเลยนั่นน่ะ แล้วมีไส้ในมีดอกซ่อนสองด้วยนะน่ะ เห็นไหมน่ะ นี่มีดอกซ่อนอยู่ข้างในอีกดอกหนึ่ง สวยดี สวยมากเลยแหละ แต่ก่อนปลูกเป็นป่าเป็นไร่นี่โอ้ยพอตอน ตอนรุ่งเช้านะ บานสะพรั่งเต็มเลย บานสวย อันนี้ต้นนี้มะ เอ๋บักฝรั่ง ฝรั่งสีแดง ดอกก็เลยเป็นสีชมพู ใบก็เป็นสีออกชมพูแดงด้วย ดอกเขาอันนี้ทิ้งดอกแล้ว ยอดเขาก็แดงเห็นไหมนี่ ฝรั่งด้วยความว่าลูกแดง ยอดก็เลยแดง ดอกก็เลยเป็นสีชมพู อันนี้ต้น <coughs> อึ๊บ ดูลูก รู้จักไหมนี่ ลูกมันขี้เหร่แท้เนาะ แต่ว่าอร่อยดีเด้ นั่น ลูกเป็นทรงบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว <coughs> ทุเรียนน้ำ ทุเรียนเทศ เขานิยมปลูกเป็นยา เรื่องรักษามะเร็ง อันนี้ขนุนเลี่ยนะนี่ เลี่ยก็หมายถึงว่าเกิดขึ้นเองเนาะ บางทีเองกินแล้วเองก็เอาเม็ดมาเคาะเคาะโยนโยนไว้ มันก็มางอก ออกลูกด้วย ได้กินแท้ ลูกใหญ่คันแล้ว <coughs> ต้นนี้ขนุน โอ้ดูเถอะ ดูเกาะเหี่ยว <laughs> ลูกนะนี่ ลูกมัน เหี่ยว กอไผ่ก็ไม่มีหน่อดอก ไม่ได้มาสาง ได้มาทำความสะอาด อันนี้เพิ่งปลูกใหม่กัน ปลูกชดเชย อันนี้น่ะมันงอกเอง ป้าแป๋วยังงงเลยว่าลูกอะไรวะ เดี๋ยวต้องคอยติดตามตอนต่อไป เพราะมันเกิดเองมันงอกเอง งงมากเลย แต่อันนี้ดูจากใบแล้วน่าจะเป็นกระโดน <coughs> นี่ต้นกระถิน อย่างสะออน น้อยหนา กะเพรา หันไปทางนี้ก็เจอเงาะ เงาะจนคนอื่นเขาขายเขากินกันอิ่มหนำสำราญและดูของป้าแป๋วเถอะเพิ่งออกดอก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้สารเคมีกระตุ้นเขาเนาะ อ้าวมะกรูด มะกรูด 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 ชืบ โอ้โห ข่าออกดอกด้วยนี่ อันนี้ดงข่า เดี๋ยวจะมาเก็บดอกข่าไปจิ้ม นะ จะต้องชวนคุณลุงละตอนเย็น ตอนว่างต้องมาชวนคุณลุง อะไร อันนี้ผลไม้ต้องห้ามให้ดูแวบเดียวพอ มักขนุนอีกแล้ว มะพร้าวน้ำหอม พริกขี้หนูสวน อันนี้ก็ของแท้เลยจ้ะ ของแท้คือ นกเขามาขี้ให้ นี่ อันนี้ต้นกระบุกป่า ต้นหัวบุกป่านี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ อันนี้เขามางอกเอง ต้นสีเข้มเข้ม ลายเข้มเข้ม อันนี้อยู่ใต้ต้นมะปราง อยู่ใกล้พวกพริกขี้หนูสวนเลย อันนี้พริกขี้หนูสวนอย่างเยอะ เพราะว่านกมาขี้ให้ ต้นมะปราง ต้นนี้ต้นมะปราง นี่ กระบุกป่า อันนี้เห็นไหม ลายอย่างชัดเนี่ย ความเป็นลายของเขา ความเป็นเข้มของเขานี่ แตกต่างมาก กระบุกป่า เงาะต้นนี้ก็กำลังออกดอกคือกัน <coughs> ออกดอกแล้ว ใกล้จะได้กิน ได้กินหลากับเขา ได้กินทีหลังเขาก็เอาละเด็กำลังออกดอก นู่น กระทงกระถินจงไว้หมดแหละ อันนี้เบี้ยขนุนงอกเอง ตรงนี้มันมีต้นขนุนเก่า สงสัยโคนเขาน่ะ รากเขายังไม่ตาย กระถิน กระถินบ้าน เดี๋ยววันหลังเรามาคุยกันเรื่องกระถิน บางคนก็เห็นคำว่ากระถินก็เก็บกินไปหมด จะกระถินบ้าน จะกระถินยักษ์ กะเพรา กะเพราต้นสูงเท่า ต้นอะโวคาโดแล้วนี่ อะโวคาโด อันนี้มะนาว มะนาวพันธุ์ดั้งเดิม มะนาวเปลือกนิ่ม ปล่อยเกาะ อยู่ใต้ต้นเงาะ ก็มีสะเดามาขึ้นอีกหนึ่งต้น ลงค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกกระบุกก่อน ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก่อน แน่เห็นกระบุกอีกดอกหนึ่ง สวยงาม มันสะดุดตามากเลยเวลามองมานี่ เห็ดโคนแล้วว่านี่ เห็ดเห็ดงอก เห็ดงอก อันนี้รอยป้าแป๋วลอกท่อ เนี่ยมันสะดุดมันสะดุดตามันสวยไหมล่ะเวลามันอยู่ในป่าแล้วมันออกดอก <coughs> คลิปนี้ป้าแป๋วก็พาชมสวน ได้อึดใจหนึ่งก่อน ยังเดินไม่ทั่วเลยแต่ก็เห็นต้นไม้เห็นผลไม้หลากหลายชนิดอยู่เนาะ ดูเพื่อความชุ่มชื่นหัวใจดูเพื่อเป็นแรงกระตุ้น ดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการปลูกต้นไม้เนาะอันนี้ผักโขม ผักโขมเขาเกิดเองเราก็จงไว้ปล่อยไว้กิน ดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจอยากสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกๆคน รักการปลูก ให้มีหัวใจสีเขียว ให้รักการปลูกชอบการปลูกเดี๋ยวกลับก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยต่อกันใหม่ อยากให้ทุกๆคนช่วยกันปลูกคนละต้นสองต้นไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ใบไม้ผล ขอให้หัวใจมีสีเขียวรักธรรมชาติ โลกเราจะได้สดใสน่าอยู่เนาะ ดูคลิปป้าแป๋วแล้วก็อย่าลืมบอกต่อป้าแป๋วช่วยฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแป๋วเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแป๋วด้วยนะจ๊ะ พบกันทุกๆคลิปนะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า